สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องน้องเชอรี่ลำเพลิน Official นะคะ มื้อนี้น้องเชอรี่มาจะเรียนเด้อค่ะวันเสาร์อาทิตย์น้องเชอรี่มาเรียนนะคะก็เลยว่า แวะโลตัสซื้อพิซซ่ากินก่อนเดี๋ยวอีกจักหน่อยเข้าไปหาพ่อค่ะพี่น้อง ว่าพ่อเฮ็ดอิหยังอยู่นะคะเข้าไปหาพ่อมีอิหยังให้พ่อพร้อมค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องน้องเชอรี่ฮอดบ้านแพงแล้วเด้อค่ะน้องเชอรี่มาหาพ่อค่ะน่าพ่อสิอยู่ในนี้ล่ะค่ะแต่บ่รู้เพราะว่าทันได้ย่างไปเบิ่งเนาะค่ะ ย่าอยู่หั้นค่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มาย่างไปหาพ่อค่ะพี่น้อง พ่อ พ่อ พี่ค่ะพี่น้องพี่น้องพวกกันดีค่ะ กระท่อมค่ะพี่น้องกระท่อมน้อย น้องเชอรี่ไม่อยากเขาไปนอนในนี้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ <laughs> นะคะพี่น้องพ่อ พ่อ ดีค่ะ
นี่ครับ
เฮ็ดอิหยังอยู่ เฮ็ดอิหยังอยู่ ฮะพ่อใส่อิหยังนั่น พ่อใส่อิหยังไม่เห็นจักสิ ฮะ
เมื่อที่
สองอิหยัง อิหยังคือเห็นจักสิ
เว้ย
เพื่อนพ่อไปออกกันแม่ลาดเด้
บ่ได้ตั้งใจเว้ย
มานบ่ มานบ่
ก็ ใครอยู่
อยากขึ้นเวทีนำพ่อให้
มาใช่
มาแต่เรียนเรียนร้องเพลงกับเรียนกีตาร์
บอกว่าเอากีตาร์มานำ
ไม่เรียนน้องบ่ได้
กีตาร์มาปั๊บ เฮาก็
พอดีเป็นบ่ พอดีเป็นบ่
เออ
มันก็ดีถ้าได้เปลี่ยนอยู่มาจะเรียนหนึ่ง มาแต่ไปเรียนนะคะพี่น้องแล้วมาหาพ่อ อันว่าสิมาตอนโดดแล้วล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าน้องเชอรี่เรียนค่ะจันทร์ถึงศุกร์ก็เลยกะเอาวันเสาร์อาทิตย์ เย้เบอร์สอง เบอร์สอง
ผู้ป่วย
เอ็นเนาะ
บ่แม่นเพิ่นกำลังสิปิด
ตอนนี้จักโมงแล้ว พี่น้องเย็นเย็นค่ะเบิ่งบรรยากาศ
นั่งอะไรมาเนี่ย
อยากมากางเต็นท์ฮะ
เปลี่ยนได้มา
ชี้ย่า
เอานั่นมาเอานั่นลงก่อนเอานั่นมาลงเก้าอี้มาตั้งอยู่เด้อ
ชี้ย่าน อะไร ชี้ย่าน UFA
โอ้ แม่งก็ซ้อมานี่ก็บอกมานี่ก่อนนี่
อ๋อ พี่น้องอยากมาให้มาแดด นั่งลงมาเลย นั่งลงมาพี่นะ
อันนี้สิแม่นกระถ้วยเด้อ
นั่งลง ฮะ
กระถ้วย
<laughs>
บ่หันมันเป็นเดือน12คันแม่นพ่อ
ลอยกระทง
เป็นเสียงนี่พ่อจับกระเทยไปร้อย วันเพ็ญเดือน12น้ำตะนองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันยิ่งวันลอยกระทวย จับกระเทยไปร้อย ยังเฮ็ดหยัง
สวย
โอ้ยสวยจังไดลูกมันบายเว้ยรถสิค้ำแห้งแล้ว
<laughs> พ่อกินข้าวไป
กินเจ้ามื้ออื่นพุ่นแหล้ว
อ้าว
เออกินแล้วพี่น้องกินไป
หนูกิน
แต่ว่าหนูบ่ค่อยมักข้าว
บ่มัก หนูมากินแน่ๆสม
เพราะข้าวสารบ่ค่อยมักมักแต่ข้าวเปียก
ๆหนูมากินได้แน่สมๆหนูมากินได้แน่สมๆโอ้เดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวหัวโฟบอกกับเฟิร์สก็เดี๋ยวหนูไปเอาอย่าง
ฮะ บ่อื้อ พี่น้อง มื้อนี้น้องเชอรี่มาเล่นน้ำพ่อ คิดฮอดพ่อซะได้บุ มาได้ก็บ่รู้คือกัน บ่ได้คุยกันแล้ว แต่ว่า ผมกำลังว่าสิไปรด ลงข้าวโพดใหม่บ่ว่าสิเป็นถั่ว บ่ว่าสิเป็นบักแตง ลงกำลังสิขึ้นแล้วครับ แต่ว่าบักถั่วขึ้นส่ำนี้แล้ว เพราะว่าเราต้องรดน้ำ ผักเขียวปีกับพ่อคันสมเลยเด้ พุ่นล่ะแย่งไปได้หนู ผักกาดเขียวปีพ่อคันสมเลยเด้ อิหยังวะ
ซื้อของมาให้
อิหยังวะ
นมโอวัลตินสอง แล้วก็
นมโอวันเท้า แต่มาชิมมึงดู
แกะ
อันนี้เขาเรียกส้มจริง
อันนี้เขาเอ่นว่า พุทราแอปเปิ้ล หมักท่านแอปเปิ้ลกินกับแก้วมีซองแพ็ค
ว่าอีหนูว่าพ่อบ่ทันมันว่าหนูได้ซื้อของทันไหมพ่อ
อันนี้เอาไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวจะนับตอนเท่าไปเคียบเพราะว่าอันนี้แฟนคลับเพิ่นโอนมาให้พ่อขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณคุณน้าที่บ่ประสงค์ออกนามด้วยค่ะ
ครับขอบคุณมากมายครับขอบคุณเป็นอย่างสูง
น้องเชอรี่ซื้อของมาฝากพ่อค่ะ
ครับ ชิมบักสม
ไม่สวยไหม
บ่ปัจจัยบ่ลูก
เป็นยัง
มันผสม
เป็นยังคือว่าสม
ผสมบ่เป็นบ่
ส้มทำไมส้มจังบอกไทยเหรอพ่อ ส้มทำไมส้มจัง
ส้มเหรอทำไมส้มจัง
<laughs> บอกไทยเหรอ
ฮะ
บอกไทย
ก็พูดไทยอ่ะ
ส้มทำไมส้มจัง
ส้ม
ทำไมเปรี้ยวจัง
ทำไมส้มจังเปรี้ยวอ่ะทำไมเปรี้ยวจัง
กินน้ำ กินน้ำค่ะโอ้โห
เรียนเอาใส่แล้วบ่
ดูมอซีแล้ว
เรียนเก่งบ่
เก่งอยู่
บ่เสียแล้ว
สายวิทย์คณิตย่างดีเด้
แต่ว่า
เกรดเฉลี่ย 3.7 เอ้ย8 87
ของแฝดนี่ ออกมาได้ลูกมาสิบ่เก่งปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าไหวพริบกับความฉลาดนี่สุดยอด
ผู้ใดรู้แต่
สี่เหลี่ยมหลายแล้ว ยายกับตาเป็นจั่งใด
อยากย่ายหอม
พอดีพ่อมีแนวไปฝากให้ยายไปได้แก่
อิหยัง
สิกลับบ้านเลยบ่
เอาเลย
พ่อจะ ลกลกลกซุกคำของแกนี่ อีนี่พ่อนี่ อีนี่พ่อสิลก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  ลกนี่ผักเขียวปี้ ไปฝากอีนี่ยาย พอได้คั้นส้มคั้นส้มคั้นส้มเดี๋ยวตัว โอเคไหม
โอเค
แต่ว่าผักชีลาวกับผักชีสีหอมของพ่อ แต่แปลกใจว่ามันทำไมถึงขึ้นยากเกิดยากจังเลย เลี้ยงยังไง มันก็ของยองของยองซ้ำเก่า แต่พ่อ อีตามียายได้ปลาบ่ลูก
ตอนนี้บ่ค่อยได้ เพราะว่าน้ำมันหลายแล้วตาบ่คือเก่าตา
มึง
เฒ่าแล้วตาก็เลยบ่ค่อยไปอิหยังแล้ว
พ่อสิมีปลาเข็งน้อยไปฝากอียายพร้อม
โอเค
ไปฝากตาบัวนำ
จ้ะ
พ่อบ่มีหยังหลายดอก
ปู่ก็นั่งเล่นอยู่นำกันคือเก่า คือเก่าหั้นล่ะเรือนบ่มีหยังเปลี่ยน
อีหนูว่านั่งอยู่จั่งซี้อีหนูว่าตะไคร้พองามบ่
ใช่
เห็นไหมตะไคร้ไหม
อ๋อตะไคร้ งามพ่อ
แล้วเราจะมีลูกแตงโมประมาณ2-3 กำลังจะติด แตงโมพ่อปลูกเองนี่ แต่ยังไม่เท่าไหร่ ช่วงนี้มันแค่นี้อยู่ ผมว่าสิปลูกให้มันได้จักส่ำนี้มันสิได้บ่
ช่วงนี้
เพราะว่ากำลังสิบำรุงหลาย แต่ว่า ต้นคือต้นน้อยๆนี่ แต่ออกมาเป็นหมากเลย
คือหนูนี่ล่ะ เล็กแต่ว่า
ดาก
<laughs> พ่อ
ครับ
หนูอาจสงสัยอยู่เดี๋ยวว่าเป็นหยังหนูคือว่าสูง
เบิ่งพอตัวนี้ แต่ว่า บ่หลวงพ่อเนี่ยมาตรฐานชายไทยเด้ ตอนคัดเลือก
เบิ่งดังหนูพ่อ
ทหารพ่อ160เป๊ะพอดีเลย เป็นหยัง
ดังหนูคือบ่มี
เพราะ ดังของแม่เธอสิบ่ฟังคุณแม่เธอมันสิเป็นดังงอนๆเด้ ของพ่อแต่ว่าของพ่อดังมันสิโด่งเด้
ดังอีแม่ก็มีเดะ
เพราะว่า สงสัย มันดื้อ
บ่เกี่ยว
มนต์หลายจะว่าน ดังลูก
<laughs>
เมื่อในดอกนี้ขึ้นเป็นสาววันเป็นสาวก็นี่เรียนจบ อยากได้อะไรเฮาก็เสริมเอา
ใหญ่ขึ้นก็สิสวยเอง
เสริมเอาก็
โอ้ยเย็นดีค่ะพี่น้อง
นี่มึงพ่อสิบอก หนูนี่ต้องง่ายดัง ไม่อยู่ซื่อนี่มันได้สวย
<laughs> หนูอยากเฮ็ดดังสิพอรู้สิเฮ็ดดังสินี่เฮ็ดดังสิ มันดังปากกระจอก
บ่ดัง
หนังสินะพ่อ
นี่คือจัง
สวยบ่
บ่มันคือปากฟ้อนบ่
<laughs> ดังก็ค่อยกันง่ายไม่ได้ล่ะ
เมื่อคืนนี้ลุงสุรินทร์ โอนเงินให้พ่อ500พ่อก็บ่ได้ว่าสิไปนั่นเด้ คือพ่อไปหางหนูอยู่หั่น เอาตัวก็เลย พ่อก็เลย ไปร้องเพลงให้ฟัง สองเพลง
เพลงหยังแม่เพลงหนูบ่รู้จักชื่อเพลงหนูได้ฟังอยู่แต่หนูบ่รู้จักชื่อเพลง
เอ้ยนี่แหละ การที่เป็นวัยรุ่นคันบ่รู้จักเพลงนี้ เชย
อุ๊ยได้ยินอยู่
ชื่อว่าเงากางเกง มะม่วงกางเกงเงาพี่เงา
แต่ว่าตอนนี้หนูไปเรียนร้องเพลงกับเรียนกีตาร์แล้วเดี๋ยวความรู้หลายขึ้นเด้อพ่อ
เรียนร้องเพลงพ่อก็บอกแล้ว เวลา ซ้อมอยู่ค่อยเจ้าของ ฮัลโหล ว่าไปจั่งซี้ แล้วก็เวลาว่างๆอ่ะ คันมีหม้องไปเล่นน้ำเล่นหยัง
บ่กล้า
มุดลง
หนูย้าน
แล้วก็ฮ้องในน้ำ ตัวเราสิได้ขยายปอดแล้วก็แล่น
หนูย้านน้ำแหม
มื้อละกิโล2กิโลก็แล้วแต่ อย่าว่าเจ้าของเสียงดีแล้วบ่มันออกกำลังกาย เวลา เมื่อนักร้อง ผู้ที่เขา อยู่ในโรงเรียนหรือว่า เขาก็ปฏิบัติพื้นๆแบบพ่อสอนนี่ล่ะ เพราะพ่อเคยไป อบรมมากับครูอาจารย์ มีพื้นฐานอยู่ เรื่องใส่เสียงเรื่องเรียนมื้อนี้ล่ะ อักขระ เราต้องให้ได้ แล้วการที่ใส่ลมนี่ เป็นลมออกลมเข้า มันก็ต้อง ปฏิบัติหรือว่า ร่างกายเรา ให้มันมีความแข็งแรงหรือว่า ปอดกว้าง หรือว่าเสียงกว้าง เพิ่นว่าเอ้ยเสียงดีแล้วสิจั่งใดก็ได้ บ่แม่นเดะลูก คือจั่ง คันหนูคิดไปนั่นคิดผิด คือว่างๆหาแล่นเล่นกันนะนี่เปิดโทรศัพท์เฮ็ดคลิปพาพี่น้องออกกำลังกาย หนูสิแล่นจัก ประมาณจัก10โล หรือครึ่งโล ก็เฮ็ดไปเลยบ่ซั้นก็กระโดดตบหรือว่า เต้นเชือกเคยเฮ็ดบ่
เดี๋ยวบ่คืนนำเขาดอกเตี้ย
เต้นเชือกแหม โอ้ยจะว่าเจ้าของเตี้ยเถาะตั้งแต่หมามัน พันปักมันยังเตี้ยนี่ล่ะมันยังแล่นได้
<laughs> เออพูดหนูก็รอเดี๋ยวพอหนูเข้ามาเพิ่นปัก เดี๋ยวมาหาพ่ออีกเด้อไปหายาก่อน
ใหญ่ไหน
ยาไม่เฮียน
ได้ก็ฉันยกมาสิลกพับนี่
โอเค ไปกันเด้อค่ะจ้ะ
โอเค
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
มาค่ะพี่น้องวันนี้เราก็สิไปหายาเด้อค่ะ โอ้ยเย็นหลายค่ะพี่น้อง ขอบคุณคุณน้าด้วยนะคะ ที่ฝากมาให้พ่อนะคะจำนวน 1,000 บาทนะคะน้องเชอรี่ก็เอาให้พ่อที่เรียบร้อยแล้วก็เงินน้องเชอรี่ตื้มใส่อีกค่ะแล้วก็ เอาของมาให้พ่อนำเด้อค่ะต้องไปหายาค่ะพี่น้อง เข้าไปหายาค่ะพี่น้อง ใช่ละ ค่ะพี่น้องก็ไปหายานะคะนี่ เข้าไปหายากันนะคะ ย่าสวัสดีจ้าย่ากำลังนั่งอยู่นะคะพี่น้องย่าอันนี้ หน้าเพิ่นฝากมาให้ค่ะจ้า
น้าใด
หน้าอันเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามค่ะย่า
โอ้ติป๊าดมันคือดีแท้
จ้า
ฝากให้ย่าซื้อขนมติ
แม่จ้าฝากให้ย่า
ป๊าดมาเลิศเลอเปิดเสือถ้าเราซื้อว่าบ่ออกนาม
แม่ค่ะ
โอ้ทางใดล่ะ
FC ลำลูกกา
โอ้ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น FC บ่ว่าสิเป็นแฟนคลับของน้องเชอรี่แม่นบ่
จ้า
ฝากเงินมาให้คุณแม่สุภาพ เป็นสินน้ำใจเนาะรางวัลน้ำใจคุณแม่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ว่าฝากมาให้คุณแม่สุภาพ กะแล้วก็ขอบคุณแทนน้องเชอรี่นำที่ว่ามีน้ำใจเป็นผู้ใหญ่ใจดีมาให้น้องเชอรี่แล้วก็ให้คุณย่า
แม่นค่ะให้พ่อนำ
เป็น ติโอ้ยมาดีคักแท้
<laughs>
ให้รวย แม่สุภาพก็อวยพร ให้สุขภาพแข็งแรงผู้บ่ประสงค์ออกนามเนาะ
จ้า
ผู้เป็นเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ใจดีฝากให้น้องเชอรี่มาแล้วก็มาให้คุณแม่สุภาพให้คุณย่า คุณย่าก็สิอวยพรคืนให้ผู้ประสงค์บ่ออกนาม ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง รวยแล้วก็ให้รวยหลายกว่าเก่าเด้อ FC บ่ว่าสิเป็นลูกเป็นเต้าเป็นแฟนคลับสุผู้สุคน มีน้ำใจเอา เป็น น้ำใจนิดๆหน่อยๆบ่ว่าสิเป็นหรือว่าหลายเนาะ
แม่นค่ะ
ให้น้องเชอรี่มาแล้วก็ให้พ่อน้องเชอรี่แล้วก็ให้คุณย่า ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ จ้านี่จ้า
อืม
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย